ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับเพชรสีม่วงนะครับเนาะฉบับสายฟรีนะครับวงน้องก็คือฟรีจริงๆนะครับเนาะแบบไม่ได้เติมสักเพชรเลยนะครับหรือว่าไม่มีเพชรสักแดงเลยนะครับวงน้องแล้ววันนี้นะครับเนาะพี่จะมาสอนหาเพชรม่วงไปแลกซุดฟรีๆไปแลกของฟรีๆนะครับเนาะก็คืออยู่ในคลิปนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นเคล็ดลับดีกว่านะครับเนาะจะบอกแบบนี้ดีกว่านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่กำลังหาเพชรสีม่วงอยู่ตอนนี้นะครับเนาะเราก็ได้น้อยนะครับเนาะไม่รู้จะหาจุดไหนนะครับเนาะก็คือพี่สอนหาไปแล้วนะครับเนาะก็มีจุดลับด้วยในการหานะครับเนาะแต่ต้องได้เติมเพชรนะครับแต่วันนี้นะครับเนาะก็คือเราจะมาหาเพชรม่วงฉบับสายฟรีนะครับเนาะไม่ต้องง้อใครนะครับเนาะไม่ต้องให้ใครมาเติมให้แล้วก็ไม่ต้องเติมด้วยนะครับเนาะเล่นแบบสายฟรีรับของแบบสายฟรีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากได้เพชรฟรีๆนะครับเนาะเพชรจริงๆนะครับวงน้องก็คือไม่ใช่เพชรม่วงนะครับเนาะก็ถ้าอยากได้เพชรจริงๆนะครับเนาะพี่ก็มีแจกอยู่ในตอนนี้นะครับเนาะก็คือถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดู 9,000 คนดูนะครับก็รับเพชรฟรีๆจากพี่ไปได้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบัตร Garena มูลค่า300 บาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่แจกให้ฟรีๆแล้วกันนะครับเนาะก็คือถ้าครบ 9,000 คนดูนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องถ้าอยากให้มันถึงนะครับเนาะก็คือแบบว่าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองคนละ1ทีแล้วกันนะครับเนาะถ้ามีกลุ่มก็ฝากแชร์เข้าไปในกลุ่มคนละ1กลุ่มแล้วกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นกลุ่ม Garena Free Fire แล้วกันนะครับวงน้องที่แบบว่ามีคนเล่น Free Fire เยอะๆแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คือวันนี้นะครับเนาะจะมาสอนหานะครับเนาะหรือว่าบอกเคล็ดลับนะครับเนาะในการหาเพชรม่วงแบบฉบับสายฟรีนะครับเนาะก็คือก่อนอื่นเลยนะครับวงน้องก็คือถ้าเราอยากได้เพชรม่วงนะครับเนาะก็หลายๆคนก็จะหาจากจุดนี้นะครับเนาะเป็นจุดแรกๆเลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะหาได้นะครับวงน้องแล้วก็ถ้าถามพี่นะครับเนาะว่ามีจุดอื่นหาได้หรือเปล่านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจุดอื่นก็สามารถหาได้นะครับเนาะแต่เป็นกิจกรรมสายเติมนะครับวงน้องแต่ถ้าสายฟรีอยากหานะครับเนาะจะมีแค่จุดนี้จุดเดียวเท่านั้นนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะเป็นภารกิจรายวันนะครับเนาะอันแรกเราสามารถหาได้จากภารกิจรายวันนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นการทำ damage นะครับเนาะให้ครบ 10,000นะครับวงน้องเราก็เล่นกับเพื่อนให้ครบ1เกมนะครับเนาะเราก็ทุกๆ9ชั่วโมงนะครับวงน้องจะมีการรี1ครั้งนะครับเนาะก็เท่ากับว่าถ้าเราอยากได้นะครับวงน้องก็คือทุกๆ9ชั่วโมงนะครับเนาะเราสามารถรับได้เรื่อยๆเลยนะครับเนาะในส่วนตรงนี้นะครับวงน้องเราก็อันแรกก็เหมือนกันนะครับเนาะเป็นการถอดรหัสนะครับวงน้องก็คือการถอดรหัสนะครับเนาะอันแรกเราจะเอาของเพื่อนมาใส่นะครับเนาะให้ได้2โค้ดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็สามารถคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอพี่ได้นะครับเนาะถ้าไม่มีคนใส่เดี๋ยวพี่ใส่ให้ละกันนะครับวงน้องเราก็อันที่2นะครับเนาะก็คือเอาโค้ดของเรานะครับเนาะไปให้เพื่อนใส่นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วเราก็จะได้นะครับวงน้องเราก็ เหมือนกันนะครับเนาะสังเกตเวลาตรงนี้เลยนะครับวงน้องจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าทุกๆ9ชั่วโมงนะครับเนาะจะมีการ refresh นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเราก็เราสามารถใส่ใหม่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เท่ากับว่านะครับเนาะ1วันเราสามารถหาได้จากจุดนี้นะครับเนาะ50เพชรนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คูณไปได้เลยนะครับวงน้อง50เพชรนะครับเนาะตกอยู่วันละ50เพชรนะครับวงน้องก็คือ2วันเราได้100นะครับเนาะ4วันเราได้200นะครับวงน้องเราก็6วันนะครับเนาะเราได้300นะครับวงน้องก็คือ1สัปดาห์นะครับเนาะเราได้นะครับวงน้องก็350เพชรม่วงนะครับเนาะในจุดนี้จุดเดียวเท่านั้นนะครับวงน้องก็1สัปดาห์นะครับเนาะได้สัปดาห์ละ350เพชรนะครับเนาะในส่วนตรงนี้นะครับวงน้องก็หาแบบสายฟรีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของภารกิจ login นะครับเนาะให้ครบ5วันด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าตายตัวเลยนะครับเนาะตัวนั้นนะครับวงน้องก็ไม่สามารถแตะต้องได้นะครับเนาะก็เป็นภารกิจ login นะครับเนาะถ้าครบเมื่อไหร่ก็จึงสามารถรับได้นะครับวงน้อง แล้วก็ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับวงน้องก็คือขยับมาด้านซ้ายนิดนึงนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราสามารถหาได้นะครับวงน้องก็คือ ตอนนี้เราสามารถหาได้นะครับเนาะก็เป็นวันที่นี้นะครับวงน้องก็คือปัจจุบันก็เป็นวันปัจจุบันเลยนะครับเนาะที่สามารถหาได้ก็เหลือเพียง6วันนะครับเนาะแล้วก็ถ้าเราอยากหาวันต่อไปได้อีกล่ะจะหาได้วันไหนนะครับวงน้องก็คือตามที่เขาบอกเลยนะครับเนาะก็เป็นเดือน 8 วันที่ 21นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็วันต่อไปก็เป็นทางด้านของวันที่ 28 นะครับวงน้องแล้วก็วันที่ 4 เดือน 9 นะครับเนาะก็เท่ากับว่า 1 สัปดาห์นะครับเนาะจะมีการ refresh ครั้งใหญ่อีก 1 ครั้งนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้อยู่กับเรานะครับเนาะก็คือ 4 สัปดาห์เต็มๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเราก็สัปดาห์ละ 350 เพชรนะครับเนาะพี่คูณมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องเราก็ถามว่าเราแลกซุดตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับวงน้องก็คือได้แน่นอน 100% นะครับเนาะแล้วก็บางคนยังไม่เข้าใจนะครับเนาะว่าซุดเราสามารถแลกได้หรือเปล่านะครับเนาะก็คือสำหรับซุดที่แบบว่ามีเพชรอยู่ด้านหลังเขียนว่า9เพชรนะครับเนาะจะได้บวกเพชร9เพชรทุกซุดนะครับเนาะหรือว่าทุกอันนะครับเนาะส่วนเราสามารถรับได้นะครับเนาะถ้ามีเพชร9เพชรนะครับเนาะถ้าคนไม่มีเพชร9เพชรนะครับวงน้องก็คือสามารถรับได้นะครับอันแรกก็เป็นทางด้านของชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็อันที่2ก็เป็นโปรไฟล์ร่มนะครับเนาะสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะแล้วก็ที่แรกที่สุดเลยก็เป็นทางด้านของ skin เคียวตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถแลกได้แบบสายฟรีนะครับเนาะก็เป็นของขวัญฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็คือยังจะมีทางด้านของเยอะแยะมากมายนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของวงแหวนนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถเอาไปแต่งงานกับ สาวๆได้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของบัตรเพชรบัตรปืนบัตรอีโวนะครับเนาะบัตรสร้างห้องก็มีนะครับแลกได้แบบไม่จำกัดด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะตอนนี้กิจกรรมก็ยังแลกได้แบบไม่จำกัดนะครับวงน้องแต่วันที่แลกได้จริงๆนะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะก็จำกัดเหมือนเดิมนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องกิจกรรมฉลองครบรอบ5ปีนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ของฟรีนะครับเนาะพี่ก็มาแนะนำเพิ่มแล้วกันนะครับวงน้องก็คือสำหรับกิจกรรมฉลองครบรอบ5ปีนะครับเนาะมีกิจกรรมตัวใหม่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็น choice ตัวใหม่นะครับเนาะที่เปิดให้เล่นแล้วนะครับวงน้องเราก็สามารถรับชุดได้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะเป็นการทำภารกิจรายวันในจุดด้านขวานะครับเนาะก็แต่ละ choice จะไม่เหมือนกันแต่ละชุดจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือเราสามารถรับกล่องตัวนี้ได้นะครับเนาะในกล่องตัวนี้ก็มีชุดนะครับเนาะหรือว่ามีของ rare ในนี้ด้วยนะครับเนาะก็มีบัตรสร้างห้องด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีบัตรอันนี้ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นบัตรรอย่อนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีนะครับเนาะสายฟรีได้รับแน่นอน 100% นะครับเนาะก็อย่าลืมมาเล่นกันละกันนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับเนาะใน choice ตัวนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของกล่องนะครับเนาะที่สามารถรับสุดได้ฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นกล่องตัวนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าทำภารกิจรายวันสำเร็จแล้วก็ออกมารับในจุดนี้ได้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับเนาะแล้วก็เมื่อเราทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับวงน้องแต่ละวันนะครับเนาะเราก็มาสามารถรับซุดได้ตรงนี้นะครับวงน้องก็มี5ซุดนะครับเนาะที่แบบว่ารับได้นะครับเนาะพี่ได้ซุดหนึ่งแล้วนะครับวงน้องซุดต่อไปพี่ก็ทำภารกิจนะครับเนาะแล้วก็แต่ละซุดภารกิจจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะก็อ่านก่อนละกันนะครับเนาะก่อนที่แบบว่าจะไปทำภารกิจนะครับวงน้องเพราะว่าทุกๆเช้านะครับเนาะเราสามารถมาอ่านก่อนได้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะแล้วก็ยังจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าแจก skin กระเป๋าฟรีๆนะครับเนาะตัวละครฟรีๆนะครับวงน้องแล้วก็ยังจะมีทางด้านของ skin ice wall ฟรีๆด้วยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ากิจกรรมจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็มีของฟรีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นไงกันบ้างครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะตัวใหม่นะครับที่แบบว่าเปิดให้เล่นนะครับวงน้อง ก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่อยากได้ของฟรีๆหรือว่าอยากได้ของ rare ๆนะครับเนาะก็มีแน่นอนในเซิร์ฟนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่อยากได้ของฟรีๆจากพี่พี่ก็มีนะครับวงน้องแล้วก็เป็นไงบ้างครับเนาะสำหรับการหาเพชรม่วงนะครับเนาะสำหรับสายฟรีนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีหรือว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเนาะอันไหนที่พี่พอแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับวงน้องสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องก็ถือว่าคลิปนี้ถ้าใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่อยากได้ของฟรีๆนะครับวงน้องก็คือคอมเมนต์มาได้นะครับเนาะ FC คนใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยละกันนะครับเนาะพี่ขอให้ถึง 300,000 ไวๆละกันนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าถึง 300,000 เมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวพี่แจกจัดหนักจัดเต็มให้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องก็คือขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย